ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของดูคาติในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Monster เก้าสามเจ็ด ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดราคาแบบช็อคไพรส์สีแดง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่า Monster แปดสองหนึ่ง สีแดงที่เลิกผลิตไปแล้วถึง สามหมื่น บาทด้วยกันและราคานี้เทียบเท่ากับ Monster เจ็ดเก้าหก สวิงอาร์มแขนเดียวที่เคยวางราคาไว้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือสีเทาวางราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสามพัน บาท มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี ดาว หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสิบหก บาท รับประกัน สาม ปี ไม่จำกัดระยะทาง ค่าบำรุงรักษาฟรี สอง ปี หรือ สามหมื่น กิโลเมตร แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนและพรบ นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของดูคาติในประเทศไทย หลังจากที่ Ducati Thailand ภายใต้การบริหารงานโดยบริษัทดูคาติสติ ได้โบกมือลาวงการมอเตอร์ไซค์ไปอย่างบอบช้ำ เมื่อสิ้นสุดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีบริษัทใหม่ก็คือโมโตเล่อิตาเลียโนบริหารงานต่อตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาครับ ผลก็ปรากฏว่าการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับ เพราะว่ายอดขายของดูคาติในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนแรกของโมโตเล่อิตาเลียโนนั้นทำได้เพียงแค่ สาม คันเท่านั้น โดย สาม คันที่ขายได้ก็คือ Panigale วี โฟร์ เอส หนึ่ง คัน Scrambler Night Shift หนึ่ง คัน Scrambler หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่ง คัน และในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมายอดขายก็ปรับสูงขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ สิบเจ็ด คัน รวมแล้ว แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายได้เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คันเท่านั้น เฉลี่ยเดือนละประมาณ ยี่สิบ คันบวกลบ และก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีตัวเลขรวมทั้งสิ้นไม่เกินไปกว่า สามร้อย คัน ซึ่งถือว่าน้อยสุดในรอบ สิบ กว่าปีของดูคาติในเมืองไทย ปัญหาสำคัญของดูคาติในเวลานี้ก็คือ โชว์รูมร้านผู้จำหน่ายของดูคาติทั่วประเทศที่เคยมี สิบ กว่าแห่ง ปรากฏว่าในขณะนี้เหลือเพียง สาม แห่งเท่านั้นครับก็คือพิษณุโลก ลพบุรี และภูเก็ต เพิ่มใหม่อีก สอง แห่งก็คือ ดูคาติแบงคอกสุวรรณภูมิ และดูคาติแบงคอกประดิษฐ์มนูธรรม ซึ่งเป็นของโมโตเล่อิตาเลียโนโดยตรง รวมแล้วก็มีทั้งหมด ห้า แห่งในขณะนี้ครับ สำหรับโชว์รูมที่พิษณุโลก ลพบุรี และภูเก็ตนั้นก็ปรากฏว่าที่ภูเก็ตมียอดขายที่น่าจะพอหล่อเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดได้ แต่ว่าที่ลพบุรีพิษณุโลกนั้นยังคงไม่แน่นอนครับ แม้ว่าโมโตเล่อิตาเลียโน จะมีคุณดอมเหตกูลมาถือหุ้นและเป็นผู้บริหารโดยตรง ก็ยังไม่สามารถโน้มน้าวใจให้กับทางโชว์รูมต่างๆทำธุรกิจต่อไปได้ คงต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับสำหรับดูคาติประเทศไทย กับการบริหารงานโดยโมโตเล่อิตาเลียโนสำหรับการเปิดตัว Monster เก้าสามเจ็ด ในคราวนี้ มันคือการทิ้งไพ่ใบสุดท้ายของดูคาติ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วครับว่ามันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเป็นการตั้งราคาแบบปกติทั่วไป ราคาของ Monster เก้าสามเจ็ด จะพุ่งทะลุขึ้นไปถึง ห้าแสน กว่าบาท เพราะว่าตัว Monster แปดสองหนึ่ง รุ่นที่ผ่านมานั้น สีแดงก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นสีเหลืองสีดำก็ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถ้าหากว่าดูคาติตั้งราคา Monster เก้าสามเจ็ด แตะที่ ห้าแสน หรือว่าเกินกว่า ห้าแสน บาทไปแล้ว โอกาสทำตลาดในเมืองไทยจะยากมาก ดังนั้นในคราวนี้จึงเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญ ในการปรับตั้งราคาให้เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริง เราจึงได้เห็นราคาที่ถือว่าถูกกว่าความคาดหมาย จ่าย สี่แสนห้าหมื่น บาท มีทอน หนึ่งพัน บาทครับ การเปิดตัว Monster เก้าสามเจ็ด ในคราวนี้ มันคือการปฏิวัติโครงสร้างเฟรมครั้งใหญ่ จากเดิมแบบ trellis frame หรือว่าโครงถักมาเป็น monocoque frame ทำจากอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป วิธีการเดียวกับ Panigale วี โฟร์ จากคอเฟรมยึดจับกับตัวเครื่องยนต์ น้ำหนักเบาลงไปถึง สี่จุดห้า กิโลกรัม ซับเฟรมแบบใหม่ Glass Fiber Reinforced Polymer น้ำหนักเบาลง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม สวิงอาร์มออกแบบใหม่ เบาลง หนึ่งจุดหก กิโลกรัม วงล้อหน้าหลังเบาลง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม และในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั้น เบาลงอีก สองจุดสี่ กิโลกรัม เมื่อเปรียบเทียบกับ Monster แปดสองหนึ่ง ส่งผลให้การไล่เบาครั้งนี้ของดูคาตินั้นจาก แปดสองหนึ่ง ที่เคยหนักถึง สองร้อยหก กิโลกรัม เหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม เบาลงไป สิบแปด กิโลกรัมครับ ถ้าเป็นน้ำหนักตัวแบบที่ไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิง อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัม ซึ่งจะส่งผลให้การขับขี่และการควบคุมนั้นทำได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ Monster เก้าสามเจ็ด เป็นแบบ L-Twin สอง สูบ Testastretta สิบเอ็ด โดยมีการปรับระยะเช็ควาล์ว Desmo Service อยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตร น้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ปริมาตรจริงอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี ให้พลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่สาม แรงม้าที่ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบสามจุดหนึ่ง นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที สามารถปรับ Riding Mode ได้ถึง สาม โหมดด้วยกันก็คือโหมดสปอร์ต โหมด Touring สอง โหมดนี้ให้แรงม้าเต็มครับ ส่วนโหมด Urban ให้ เจ็ดสิบห้า แรงม้า คลัตช์น้ำมัน และมี slipper clutch นอกจากนี้แล้วยังมี Quick Shifter แบบ สอง ทางบวกลบ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่า Quick Shifter ก็หมายถึงการเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์ มี Ducati Traction Control แปด ระดับ Ducati Wheelie Control อีก แปด ระดับ ต้องบอกว่าปรับกันอย่างละเอียดทีเดียว และใหม่ล่าสุดเป็นครั้งแรกของ Monster ก็คือ Ducati Launch Control เราสามารถล็อกรอบเครื่องยนต์ในการออกตัวที่รอบสูงได้ ในส่วนของ Upside Down หน้าขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ไม่สามารถปรับได้โช้คอัพหลังเดียว ปรับสปริง preload ได้ครับ ดิสเบรกหน้าคู่ของ Brembo Monoblock เอ็ม สี่จุดสามสอง เป็นแบบ Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง จานเบรก สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ถ้าเราขี่ในโหมดสปอร์ตนั้น เอ บี เอส จะทำงานที่ล้อหน้าเพียงล้อเดียวครับ เราสามารถสไลด์เข้าโค้งได้ นอกจากนี้ยังมี Cornering เอ บี เอส ซึ่งก็หมายถึงเวลาเข้าโค้งนะครับ รถกำลังเอียงเข้าโค้งอยู่ เราสามารถใช้เบรก เอ บี เอส ได้ ซึ่งปรับได้ สาม ระดับด้วยกัน เฉพาะล้อหน้าล้อเดียวนะครับ ดิสเบรกหลัง Brembo สอง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส เบาะนั่งถ้าเป็นสเปคของต่างประเทศ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ จะค่อนข้างสูงหน่อย สเปคของคนไทยเราก็มีการปาดเบาะให้เตี้ยลงเล็กน้อยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เพื่อให้ใครหลายๆคนที่ตัวไม่สูงมากนักสามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆ และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Ducati ในประเทศไทย กับการเปิดตัว Monster เก้าสามเจ็ด ในครั้งนี้ ด้วยการประกาศราคาแบบ shock price เพื่อกลับมากระตุ้นตลาดให้ Ducati กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ต้องมาดูกันครับว่าการเปิดไพ่ใบสุดท้ายครั้งนี้ของ Ducati นั้นจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ